สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thanapha Chindakham เลขที่ สิบเจ็ด ปี ปวส หนึ่งทับหนึ่ง แผนกช่างยนต์วันนี้จะทำการทดสอบมอเตอร์สตาร์ทค่ะ ไฟบวกจากแบตเตอรี่นะคะ จะเข้ามายังที่เส้นสายไฟสีดำแดงนะคะ กระแสไฟจะไปรอที่ขั้ว B ของมอเตอร์สตาร์ทนะคะ กระแสไฟบวกจากแบตเตอรี่นะคะ เข้ามายังที่ฟิวส์แปดสิบแอมป์ค่ะ จากฟิวส์แปดสิบแอมป์นะคะ จะเข้ามายังที่ฟิวส์ห้าสิบแอมป์ค่ะ จากฟิวส์ห้าสิบแอมป์นะคะ จะเข้ามายังที่เส้นสายไฟสีขาวนะคะ จากเส้นสายไฟสีขาวนะคะกระแสจะไหลผ่านเข้ามายังที่สวิตช์กุญแจนะคะ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง เอฟ ที นะคะ กระแสไฟจะไหลผ่านเข้าไปยังที่เส้นสายไฟสีดำขาวนะคะ กระแสไฟจะไหลผ่านเข้าไปยังที่กล่องฟิวส์ค่ะ จากเส้นสายไฟสีดำขาวนะคะ จะเข้ามายังที่รีเลย์ขั้วแปดสิบห้าค่ะ จากรีเลย์ขั้วแปดสิบห้านะคะ ออกมายังที่รีเลย์ขั้วแปดสิบหกค่ะ เข้ามายังที่เส้นสายไฟสีเขียวอ่อนค่ะ จากเส้นสายไฟสีเขียวอ่อนจะเข้ามายังที่ปลั๊กเกียร์ค่ะ แล้วก็ผ่านเส้นสายไฟสีดำนะคะ แล้วลงกาวค่ะ จากเส้นสายไฟสีดำขาวนะคะ จะเข้ามายังที่รีเลย์ขั้วสามสิบค่ะ แล้วออกจากรีเลย์ขั้วแปดสิบเจ็ดนะคะ เข้ามายังที่เส้นสายไฟสีดำแดงค่ะ จากเส้นสีไฟดำแดงนะคะ เข้ามายังที่เส้นสายไฟสีดำขาวค่ะ ทำให้กระแสไฟนะคะ เข้ามายังที่ขั้ว S ค่ะ แล้วก็ผ่านขดลวดนะคะ แล้วลงกาวค่ะ ทำให้กระกระแส เอ้ย ทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกันนะคะ ทำให้กระแสไฟที่ที่มารอที่ขั้ว B นะคะ ไหลผ่านหน้าคอนแทคค่ะ แล้วออกมายังที่ขั้ว M นะคะ แล้วผ่านขดลวดผ่านมอเตอร์ แล้วลงกาวทำให้มอเตอร์หมุนค่ะ